เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ขิง รู้ว่าเขาสู้ไม่ได้เขาเถียงสู้ไม่ได้พี่ป๊อปกับโอมเถียงสู้ไม่ได้ก็เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยสองแสบ ขิงกันใหญ่ ช่วยกันทำมาหากินดี ทุกคนคือแบบว่าเนาะอีกคนนึงพูดอีกคนนึงตบอะไรอย่างนี้ความที่แข่งกันไง พอคู่กันก็อย่างนี้แหละ เถียง เอ็นดูพี่ป๊อปกับน้องโอมเถียงเขาไม่ทันยอม ไปเหอะพี่ป๊อป ยอมไปเหอะน้องโอม ยอมเขาเหอะ ให้เขาชนะ เขาก็ชนะอะไร เข้ากันดีมากปี่กับขลุ่ยจ้า ไม่มีใครชนะหรอก เอ็นดูพี่ป๊อปกับน้องโอมอ่ะ ก็เอาเงินไปเหอะยกให้เขาไปทั้งหมดนั่นแหละ ช่วงนี้เขาร้อนเงิน
ครับสีแดงเป็นไงพี่ป๊อปบอกไป
พวกเราอาจจะถูกใส่ร้ายก็ได้นะ ผมได้ยินเรื่องว่าคลิปที่เขาอาจจะบัฟงานเราไง ว่าอะไรรู้ไหม
ว่าอะไรพี่
เราถ่ายช่วงสุดท้ายทั้งที่เราเดินเข้าไปพร้อมกันนะ ตอนที่เขาแอบถ่าย เราเดินไปพร้อมกันนะ
ยังไงต่อครับ
อันนั้นเพิ่งมาถึงนะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
แต่ว่าเขาพูดแบบดูครับดูครับจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วครับดูครับ
เดี๋ยวให้ไปมันแคปเวลาในตอนช่วงถ่ายคลิปให้ดูด้วยว่ากี่โมง
ได้ของผมก็มี
เหมือนกัน
มีเหมือนกัน
เพราะตอนช่วงนั้นเวลา
ไม่มันมีขัดแย้งอยู่ช่วงนึงอย่าเพิ่งดิ มีเหมือนกันน่ะ
อยู่ เรากลับประมาณ4 โมงเนาะ4 โมงตรงเนาะ
4 โมงรถ
บ่าย 3:50 15:54 บ่าย 3:54 นาทีเกือบ4 โมงแล้วอันนี้คือเรากำลังจะเดินกลับแล้วนี่พี่ซูมเข้ามาเลยนะนี่ ก็มาดูกันนะว่าใส่ร้ายหรือไม่ใส่ร้าย ดูมาดูกันว่าคือความดีมันชนะทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่เขาถ่ายเท่าไหร่ 13:54ใช่ไหม15 15:54นี่ไง อันนี้ก็15:54นะ
ก็คือออกมาพร้อมกันไงมึงถ่ายสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านไง
โอ้มึงบอกใจกู
โอ้ย นี่ยอมรับแล้วครับยอมรับแล้วครับอีกคนนึงมีสมองอีกคนนึงปึกครับอีกคนนึงปึก อีกคนนึงมีบุญครับอีกคนนึงปึกครับ
ไม่เตรียมกันก่อนอ่ะ
ไม่ใช่เวลามันตั้งได้
มันตั้งได้
เวลามันตั้งได้นะเขาอาจจะ บัฟงานเรา
บัฟงาน
บัฟงานเรา
มาร์คซักเกอร์เบิร์กด้วยนะครับ
ไม่
ว่าเดี๋ยวดูที่ผลงานฮะไปดูครับ
ขอหลักฐานด้วยครับผมเมื่อวาน
มี5 ข้อทำได้กี่ข้อ
โอ้5ครับ
อันนี้เป็นคลิปเลย
เอาไปคลิปด้วย
เอา พี่คิวครับ
เป็นภาพ
เอาครับเพราะว่าเขาให้เอาเป็นภาพ
เอานี่ไงภาพหน้าลิฟต์ไง
มึงถ่ายเกิน
นี่หน้าลิฟต์
มีลิฟต์มีภาพมีคลิปครับ มาเลื่อนมามาเลื่อนมา
คลิป
มาเลื่อนมา
อันนี้หน้าห้องน้ำ ไปในเลื่อนไปแล้วถังขยะ ถังขยะอันนี้คนแปลกหน้า
ย้อนกลับถังขยะใหม่หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ไหนถังขยะครับ
นี่ครับ
อ้าวแสดงว่ามีเส้นดิมีคนไปด้วยมีคนถ่ายไม่ได้ถ่ายมันหรอก
ไม่นั่งเอา
นั่งเอาผมใช้พนักงานของห้างถ่าย
ดู
ในกฎไม่มีนะว่าห้าม
โอ้ลิ้นพันนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปยังไงความดีเราชนะทุกอย่างแล้วแหละ
เนี่ยคือหน้าอะไรนะพี่ป๊อป
หน้าทางเข้า
หน้าทางเข้าเนี่ย
หน้าทางเข้า
หน้าทางเข้าครบ
ครบครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าใช้เวลานานนิดนึง
ไม่นาน
ไม่นานเลยไม่นาน
เราเขาบอกว่าเราจัดสรรเวลาได้ถูก
ได้ดี
จะเหลือทำไมจะขาดทำไมพอดีครับ
ไม่ดี
พอดี
อ๋อก็คือทีมนี้จะเป็นเสร็จช้านิดนึงแต่น้องนุ๊กเป็นคนเสร็จเร็วอันทีมนี้เป็นคนเสร็จช้า
บางครั้งครับ
บางครั้ง
บางครั้ง
ของพี่ป๊อปของกับน้องโอเป็นคนเสร็จช้า
ใช่ครับ
ครับ
ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งเลย
อ๋อโอเค
ไม่ค่อยมีคนรับด้วยมันนาน
ใช่นานเกิน
ตกลงว่า2ทีมชนะทีนี้ครับแม่ๆครับผมมีทีมที่แบบถูกตาต้องใจไหมคือแบบว่ามีไหมที่แบบว่าเอ้ยเสร็จเร็วแล้วจะได้หรือว่ายังไงดี
โอ้คุณนอนเหรอ
โอเคไม่มี
นอน
ตามที่สัญญานะครับทีมที่ชนะได้ทีมที่ทำสำเร็จทั้ง2ทีมก็จะได้ไป500เหรียญฮ่องกงนะครับ
เอาไหม
แล้วก็หักภาษี 45% เป็นของผม
โอ้ไม่บอกตั้งแต่แรกไม่ทำเนาะ
ไม่ได้เหรอ
เพิ่งครับคุณกรรมการ
ครับ
500ได้อย่างน้อยได้ทีม500แล้ว
ใช่
มีทีมไหนที่แบบประทับใจพิเศษ
โอ้
เดี๋ยวต้องให้แม่เขาตัด
นะ
ทีมที่ประทับใจ
ประทับใจไหม
ผมจะพูดเลยคุณอ่อน
ทำไมทำงานเหมือนร้อนเงินนึงเลยวะ
ใช่ซึ่งก็ช็อตจริง
หมดไปเยอะหมดไปเยอะ
หมดตูดเลย
ๆซึ่ง
อันนี้ให้ก่อน 500
ครับผม
แล้วจะถามว่า500เนี่ยเอาไปทำอะไร
เอา
ขอขอบคุณผู้จัด
อะไรแล้วให้ทำไมเนี่ย
อยากรู้ว่าเอา500เนี่ยไปทำอะไร
ซื้อบ้าน
คุณเป็นกรรมการ
ฮะ
คุณเป็นกรรมการเอาได้ไง
ซื้อบ้านเลยเหรอ
บ้านสองหลังเนี่ยเดี๋ยวไปดาวบ้านสองหลังแล้วก็รถ18 คันรถสลอยไงเบลลี่ไง
สลอย
ใช่ใช่เนี่ยนี่ครับ
บ้านพร้อมที่ดินนะลูก
รถบังคับยังไม่ได้เลย
หรือว่าหนูจะเป็นแบงค์หมื่นลูกแบงค์กงเต้
ดาวไปดาวบ้าน
ถ้าสิเอาไปซื้อรถอันขั้นแพงมันมึงเอาหลุดเด้อ งั้นด่ามึงจะพวกหอด
ขอเชิญนะผมรับ
ไม่รับใช่ไหม
รับพร้อมกันรับครับพร้อมกันจับ
เย้
happy
ขอบคุณครับเอารถเบรกก็เลยแรงมาพี่
เก็บไป
เอ๊ะ
เก็บไว้
อย่า
ไป
ขอบคุณ